โอเคเดี๋ยวเราเอาเรือลงน้ำกันดีกว่านะครับ นี่เราก็จับหัวเรือแล้วก็ลากไปเลย ลงทางชันลาดชันเดี๋ยวถอยลงดีกว่า เอาไม้พายไหล ไม้พายไม่ค่อยอยู่ต้อง อย่างไม้พายเราต้องซื้อ เซสซอรี่เพิ่มนะ น้ำหนักตัวเรือก็ประมาณยี่สิบกว่าโลนะครับไม่เกินสามสิบโล ไม่เกินนี้นะ ตัวไลท์มันจะเบา ลงน้ำมันเลย ชึบ อืม โอเค เดี๋ยวนะ จอดเจ็บข้างดีกว่า โอเค ถอดรองเท้าไว้นี่แล้วกัน เดี๋ยวเรือจะเปื้อนถอดรองเท้าขึ้นเรือดีกว่า ฮ่า โอเค ทีนี้ ตัวเราผมสูงร้อย หกสิบห้าเห็นไหมเท้าไม่ถึง เราก็สามารถ ปรับตัวเพดลให้มันขยับลงมาได้นะครับ แล้วก็ ปรับยังไงวะ อ๋อเลื่อนมาได้เลย ประมาณนี้ ดึง ดึงตัวนี้เลยนะครับนี่ดึงเลยชิบ ให้มาถึงเท้าเราโอเค เวลาเราเหยียบมันก็จะไม่ไป โอเค ลองพายดูครับ โดนเบ็ด หางเสือ หางเสือยังไม่ได้เอาลงนะครับ ตอนนี้หางเสือขึ้นอยู่นะ เดี๋ยวผมจะปลด ปลดสายตรงนี้นะครับ ดึงขึ้นปุ๊บหางเสือก็จะหล่นเลย เห็นแล้วมั้งโอเคผมจะปลดแล้วนะ ชึบ นี่หางเสือก็จะลงไปนะ แค่ ดึงเชือกขึ้นนะครับไม่ต้องกลัวมัน หลุดนะเขาทำมาร์กกันแล้วก็ ส่วนตัวนี้ไว้ให้เราดึงง่ายขึ้น โอเค เดี๋ยวมา control หางเสือดูกันนะครับ เราเลี้ยวไหนเลี้ยวนี้ ปึ๊บมาเลี้ยวมันก็จะเร็วขึ้น นะ เราแค่เหยียบดัน ใช้จับขึ้นแล้วก็ดันนี่ โอเค ก็ไปเร็วขึ้นนะ ไปได้ตรงขึ้นนิ่งขึ้นเอาหางเสือลงเลี้ยวขวาแล้วก็ดันเท้าฝั่งขวา อ่าเห็นไหมเลี้ยวขวาชื่อเลี้ยวซ้าย ชื่อเราแค่ดันนะครับเราไม่ต้องดึงกลับมาก็ได้นะครับของใหม่ๆมันยังดีอยู่ยังลื่นอยู่ เรือลำนี้สีชาโคนะครับได้มา เพราะว่าโชคช่วยหรือเปล่านะผมจริงๆผมสั่งสีเขียวไป แล้วทีนี้ ตอนสั่งของยังไม่หมด พอสักพักของไม่ส่งมาสักทีผมเลยทักไปหาร้านนะครับ ร้านบอกว่าของหมด เปลี่ยนสีได้ไหมชอบอยากได้สีเขียวสีฟ้าอะไรเงี้ยแจ่มๆเขาก็เลยหารุ่นอื่นให้ ก็ไม่ถูกใจอีกเกินงบอีกนะครับเพราะรุ่นนี้ราคาไม่แพง นะครับกดมาได้หมื่นกว่าบาทเอง เขาก็เลย เอาสีนี้สี charcoal กับ blue grey นะครับ ที่เขาบอกว่ารุ่นนี้สีนี้ส่งขายเฉพาะต่างประเทศ เราก็เลยได้สิทธิพิเศษน่าจะเป็น ลำเดียวในไทยนี่หรือเปล่านะครับใครรู้ก็คอมเมนต์ดูนะครับใครมีก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปดูได้นะครับว่ามันมี คนอื่นย่าว่ามีคนอื่นใช้สีเดียวกับผมหรือเปล่ารุ่นนี้นะครับ โมเคนสิบอ่า Lite V ทู นะครับ โมเคนสิบ Lite V ทู อันนี้พาย ก็ ง่ายดีนะเดี๋ยวลอง ลองเลี้ยวไปตีเบ็ด ปึ๊บ กลับหัวเรือก่อน ไปตีด้านนู้นดีกว่า ไปตีช่องเล็ก นี่รัด การเบ็ดตกน้ำ โอเคตีนี้ไม่มีปลากินอยู่แล้วนะครับ ไม้แรกก็ฟูซะเลยนิดหนึ่ง แต่เบาะดูเอียนไปนะ ใช้ได้อยู่ทำเป็นเล่นไปนะครับ โอเค ประมาณนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวจะพาพายเรือไปตกปลาที่ไหนเดี๋ยวติดตามรับชมครับผมกับ เรือตัวนี้เลยลำใหม่ของผมโมเคน สิบ Lite V ทู เวอร์ชันสองนะครับ สี charcoal ตั้งชื่อให้เลยแล้วกันน้อง charcoal นะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ